โอเค เริ่มที่บทที่ 1 เลยอ่ะ
私はマイク・ミラーです。
เอาแปลด้วยครับผม
私は I am
ฉันคือ ฉันคือไมค์
มิลเลอร์
ไมค์มิลเลอร์ใช่ไหม ข้อ 2 ครับ
นี่คือตัวอะไรใช่เป็นคาตาคานะ
ซันซัน
ซันโทส
ซัง
ซันโทส
ซังวะ
は学生
อืม
学生
じゃ
じゃ
ありません
ありませんก็ซานโทสไม่ใช่นักเรียน
คุณซันโทสเนี่ย
คุณซานโทสไม่ใช่นักเรียน
ไม่ใช่นักเรียนใช่ครับโอเคครับข้อ 3
อันนี้คือมิลา
มิลา
มิลาซัง
วะ
は
会社員
会社員ですか
คุณ
คุณมิล่าเป็น 会社員 พนักงาน
บริษัท
พนักงานบริษัท
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่สองใช่ไหมเพราะ
คุณ มิล่าเป็นพนักงานบริษัทใช่ไหมเพราะมันมีกะ
มีกะ
คือใช่ไหมอ่ะ
ก็ซันโทซังโม
ซันโทสึซัง
ซันโทสซังโม
โม
โม
ซันโทสึซังโมก็
ซันโทซังโม
อ่ะ
会社員です
ですโอเค
คุณซานโทสเป็นพนักงานบริษัท
โอเค
あなたはマイク・ミラーさんですかคุณคือคุณไมค์มิลเลอร์ใช่ไหม
อ่าฮะ
はい私は
ในวงเล็บคือหมายถึงว่าจะ
จะเติมก็ได้จะไม่มีก็ได้
ใช่จะละก็ได้
はい私はマイク・ミラーです
ข้อสอง
ก็ใช่ไมค์มิลเลอร์
ข้อสอง
ミラさんは学生ですかคุณ
คุณ
มิลเลอร์เป็น
คุณมิล่าหรือคุณมิลเลอร์เนี่ยนะ
เป็นนักเรียนหรือเปล่า
เป็นนักเรียนใช่ไหม学生คือนักเรียนอ่ะโอเค
ใช่ไหม いえ私は
ตอบย้อนคำถามโอเค
私は学生
いえ私は学生じゃありませんเป็นรูปปฏิเสธ
ありません
เปล่าฉัน
ฉันไม่ได้เป็นนักเรียน
โอเคข้อ 3
ตัวอื่นแล้วก็
วันซังวัน
อ๋อวันซังはตัวอะไรอะ
銀行員
銀行員
พนักงานธนาคาร
อ๋อ銀行
銀行
銀行員ですか
銀行
銀行คือแบงค์
ธนาคาร
ธนาคาร
ใช่แบงค์
銀行員ก็เลยเป็นพนักงานธนาคาร
ですか
วันさんは銀行員ですか
คุณ
คุณวันเป็นพนักงานแบงค์หรือเปล่าいえワンさんは銀行員じゃありませんอันนี้ข้างล่างคืออะไรคะต่อป่ะคะ
วันเนี่ย
อี
ใช่ใช่ใช่คือ
อิจาเดส
อิชะ
อิชาเดสเป็นคุณหมอ
อิชะคืออะไรครับ เป็นคุณหมออิชะคือหมอใช่ใช่
อิชาเดส
เขา
เขาไม่
คุณวันนี้คือไม่
คุณวันไม่ได้เป็นพนักงาน
ได้เป็นพนักงานธนาคารจะอันนี้ไม่ใช่ก็คือไม่ได้เป็น
เดี๋ยวแบบไอ้นี่เบเกอร์มันนึงอะมันดับฮะ
เอาเหรอ อ๋อ